สวัสดีชาว Socialcam นะครับ คุณนนท์นะครับ หลังจากที่หายไปนานมากเลย ตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะครับ มารับปริญญา วันนี้มีเพลงมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ พอดีเมื่อกี้ได้ยินในโทรทัศน์ กับเพลงหนึ่งครับ เพลงที่มีชื่อว่าไม่มีที่ไป เพลงนี้เดิมเป็นของทัชทัชนัทนัททัชนัตะกั่วทุ่งนะครับ แล้ว cover มาหลาย คนมาก เพลงนี้จำได้ตอนมัธยมชอบมากเลยนะครับ อ่ะ โอเค
เคยตัดใจให้ลืมรักเธอ แต่ทำไมลืมไม่ลง นานเท่าไรที่เรามั่นคง แต่แล้วไม่ได้อะไร คำหนึ่งคำที่เธอพูดมาหลอกลวงให้เราเชื่อใจ จะไปไหนไม่เคยพ้นเธอสักที ถูกเธอขังใจให้อยู่ ด้วยรักคำเดียว ช้ำใจไม่จบ อยู่อย่างนี้ เมื่อเธอนั้น มีคนใหม่ แต่ฉันไม่มี เธอพบทางไปที่ดี ต่างกับฉัน เพราะฉันไม่มีที่ไป เหมือนเธอนั้นไป เพราะไม่เคย รักใครนอกจากเธอ ค้นหาทางออกสักเท่าไร หายังไม่เจอ เจ็บจนเหนื่อยใจ ต้องทนต่อไปอยู่อย่างนี้ ไม่มีที่ไป
รอบเดียวจบแล้ว จบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีมาให้ฟังอีกนะครับเรื่อยๆ อาจจะไปร้องกับ น้องนุกนะครับ พี่สาวนะครับ ฝากเพลงนี้ไปยังพี่สาวด้วยนะครับ บอกให้ฟังให้จบ ล่วงเลย ล่วงเลย โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย